สวัสดีครับ เดี๋ยววันนี้เรามาดู รถนะครับ เรามาไขข้อสงสัยกันนะครับ ว่า รถเราขับไปเวลาวิ่ง 80 หรือ 100ทำไมรถมันเขย่านะครับ หรือเขาเรียกว่ารถสะเทือน เหมือนแกว่งไปแกว่งมานะครับ ก็อย่าลืมนะครับ บางคนก็อาจจะคิดบอกว่าเป็นที่ช่วงล่างอย่างเดียวนะครับ แต่จุดหนึ่งที่คนมองข้ามครับคือวงล้อนะครับ เช็คทุก4ล้อนะครับ ล้อหน้าล้อหลังขึ้นไม่แรงแล้วก็ให้ล้อลอยนะครับ แล้วก็หมุนดูนะครับ เอามือลูบดูนะครับ เอามือสัมผัสดูว่ายางของเราเป็นยังไงมันเรียบไหม นี่ครับเห็นไหมครับ ยางบวมนะครับ เห็นครับนูนขึ้นเนี่ย ตัวนี้เห็นเส้นลวดแล้วเนี่ย มองเห็นเส้นลวดแล้ว ยางจะแตกนะ ยางแตกนะครับ ไม่ใช่แตกครับมันบวมนะครับ เห็นเส้นลวดแล้ว จะมองเห็นไหมเนี่ย เอามือลูบไปนะครับ ตรงนี้มันจะนูนขึ้นนะครับ เห็นครับ เนี่ยเห็นไหมครับ ตัวนี้เรียบแต่ตรงนี้นูนขึ้นนะครับ นี่แหละสาเหตุที่ทำให้รถเรามัน ขับแล้วไม่นิ่งครับ ก็คือยางบวมครับ เนี่ย เห็นไหมฮะ ตรงนี้นูนขึ้นนะ แต่ถ้ามาเอามือสัมผัสเราจะรู้เลยครับว่า ล้อมันจะไม่เรียบนะครับ มันจะนูนขึ้นนะครับ แล้วก็เขย่าล้อดูครับเผื่อลูกปืนแตก โอเคครับ จุดง่ายๆที่คนมองข้ามครับ ยางบวม อย่าคิดว่าเป็นช่วงล่างอย่างเดียว ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมฝากกดติดตามนะครับ ขอบคุณครับ